มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮามาก เต๋อ ฉันทวิชช์พายเรือสวีทใหม่ แต่ดันพายเข้าดงต้นไม้ค่ะ
ทำไมอะคะ
อ่ามันมุมไม่ค่อยดี
โอ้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 เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งหน้าหนูหน้าหนูทิ่มเข้าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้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 
เป็นหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงสำหรับเต๋อ ฉันทวิชช์และก็ใหม่ดาวิกานะคะ ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับยกให้เป็นคู่รักที่โชว์โมเมนต์หวานๆจนหลายๆคนนั้นอิจฉาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกแทนตัวเองว่าลุง และโชว์หวานผ่านโซเชียลบ่อยๆ จนชาวเน็ตอิจฉาตาร้อนไปตามๆกันนะคะ ล่าสุดค่ะเต๋อ ฉันทวิชช์ได้โพสต์คลิปวิดีโอพายเรือเล่นกับหวานใจนะคะ แต่ว่าดันพายเข้าดงดอกไม้จนทำเอาสาวใหม่ตะโกนดังลั่นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ฮาๆและก็น่ารักมากๆค่ะ เราไปชมคลิปกันอีกครั้งดีกว่านะคะ น่ารักจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ทำไมอะคะ
อ่ามันมุมไม่ค่อยดี
โอ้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 เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งหน้าหนูหน้าหนูทิ่มเข้าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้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 
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ